คนหนุ่มสาวและวัยกลางคนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งทะเลเหลือง คงไม่เคยพบกับพายุไต้ฝุ่นมาก่อน ไต้ฝุ่นครั้งสุดท้ายที่เกิดขึ้นบริเวณนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยเจ็ด เช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พายุไต้ฝุ่นบาวี่ได้พัดถล่มพื้นที่ใกล้ชายแดนจีนเกาหลีเหนือ ทำให้บ้านเรือนและอาคารในเกาหลีเหนือเสียหาย น้ำท่วมถนนและเสาไฟฟ้าล้ม ธุรกิจและโรงเรียนทั้งหมดที่ต้าเหลียน เมืองชายฝั่งของจีนในมณฑลเหลียวหนิง ถูกสั่งให้ปิดทำการรวมทั้งรถไฟด้วย พายุไต้ฝุ่นบาวี่มีความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นับเป็นพายุลูกที่รุนแรงที่สุดบนทะเลเหลืองในรอบ เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมา ก่อนไต้ฝุ่นบาวี่จะเข้าถล่ม เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ก็มีพายุฝนตกหนักในเซินหยาง เมืองหลวงของมณฑลเหลียวหนิง และเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พายุก็ถล่มชิงเต่า เมืองชายฝั่งของมณฑลซานตงด้วย รันเวย์สนามบินในเมืองถูกน้ำท่วม เครื่องบินต้องลงจอดบนรันเวย์ที่มีน้ำสูงหลายนิ้ว
到胸口了。
太牛逼了！哎呦，店铺都淹了！哎呦！
哎呦我操！哎呦我操！哎呦我操！这天飘起来了，飘起来了，全飘起来了！哎呦我操！
哎呦我操妈，吓死了！哎呀！
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีนเป็นพื้นที่เกษตรกรรมของประเทศ พืชผลในฤดูใบไม้ร่วง เช่นข้าวโพด ถั่วเหลือง และข้าวใกล้จะได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้ว ไต้ฝุ่นบาวี่จะสร้างความสูญเสียครั้งใหญ่ให้กับเกษตรกรอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในปีนี้ไต้ฝุ่นบาวี่นับเป็นไต้ฝุ่นลูกที่แปด ที่ก่อตัวขึ้นในมหาสมุทรแปซิฟิก แต่ทั้งแปดลูกไม่ได้เข้าไปที่เกาะไต้หวันเลย ทำให้ไต้หวันยังปลอดภัยอยู่